ตามคำสั่งของท่านเจ้าภาพคือคุณพี่วิชัยสนดงนะครับบอกว่าให้แสดงในเรื่อง ที่เกี่ยวกับแม่พระคุณแม่ นะครับ
ทำไมหนอ ชีวิตนี้
ดูภาพแล้วนึกเอา
เกิ ดมา ไม่
บอก
ม
เสียงเสียงไม่ดีก็ดูสภาพแล้วนึกเอา
ีความหมา ย คิดแล้วช่างน่า
สอพาหุรัตน์
เบื่อหน่ายแม่หรือทำได้
สวัสดีครับ
คอยด่า แม่ เลี้ยงบังคับ สับโขกทำงาน
เฉลิมชัยสันเดช
ชุมโชค มือชา
คุณหญิงหน่อยครับรับบทบาทโดยดาวร้ายผิวขาวลูกสาวพ่อหรือน้องสาวคนเล็กของอดิเทพฟ้ารุ่งเลี้ยงหมากระเป๋าไว้เต็มเลยนะครับ
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
แกเป็นคนรักหมานะคุณหญิงหนอดเนี่ย
โอ้ยเป็นไง บริวารทั้งหลายเฮ้ยตายตายตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องโบ
สองคนเลย
น้องโบรับรางวัลด้านฝ่าด้วย ยอดพระป่าคืนนี้นะครับได้
ขอบคุณพี่โบนะคะ ขอบคุณนะคะ
หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับคุณพี่วิชัยนะครับเดี๋ยวมารับได้เลยนะครับหลังเวทีนะครับหนึ่งหมื่นสองร้อยสี่
อ๋อขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่โอนะคะ
สิบแปดบาท
น้องโบรับรางวัลด้าน
ขอบพระคุณน้องอรุณบางรายนะครับพี่น้องชาวราชบุรี
นะคะขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
พี่พี่โม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณคุณแม่เตี้ย
อ่าขอบคุณค่ะเด็กๆด้วยนะจ๊ะ
มารับรางวัลด้วยลูก
เด็กๆเด็กๆมาเลยลูก
สมุน
มารับรางวัลค่ะ
สมุนลูกแม่
ขอบคุณค่ะ
มาค่ะ
รับรางวัลเลยค่ะเดินมาลูกชักแถวมาลูกค่ะเข้าแถวมาลูกค่ะ ไปอาทีละคนสวัสดีด้วย
เหมือนว่าเลี้ยง
ขอบคุณแม่พร
นะคะ
กุมารทองเอาไว้น้องโบเนี่ย
นะคะ
สวัสดีด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนนะคะพี่
โอเค โอเคโอเค
รับรางวัลด้วยครับน้องโบด้านนี้
ไปค่ะไปลูก ไปลูก เออครบไหมลูก
ฝากฝากด้วย
พี่เมดงงแล้วเมดงงแล้ว ฟ้าทางนี้ลูกทางนี้ลูกทางนี้ลูกอ่ะฟ้าทางนี้
รอเว้ย
อ่ะอีเมดงงเมดเมดรับรางวัลลูก บัว
อีหนู อีหนูไม่งงนะลูกนะ
ทางนี้อย่างนี้ลูกทางนี้ลูกทางนี้ลูก
ลูกๆทั้งหลาย
ได้ยังอ่ะ
มานี่ลูก
ไปฟ้ายัง อ่าไปฟ้าแล้วก็น้องหมวย
เดี๋ยวเรามา
ใส่แม็กนะครับว่าคนดูจะจำหน้าได้ นะครับ
คอปเตอร์คอป
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอ้าวแล้วใคร
เดี๋ยวรู้ว่าเป็นคอป
อ่ะ
เรียก
เตอร์
มาลูกมาไปไปทางนู้น
พี่โม
ไป
อ่ะอ่ะ
คอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์รับรางวัลครับ
คอปเตอร์รับรางวัลด้วยลูก
เอาไปลูกไปจะได้ได้เท่าเท่ากัน
อ่าครับ
เข้าไปจะได้ไม่ตีกัน
คนดูจะจำได้ก็ตอนใส่แมสเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับด้วยลูก
โดดเด่นกว่าใคร นั่นนั่นหันไปทางนู้น
ครับโอ้โห
หันไปทางนู้น โอ้ตาล่อมไม่ไหวเลยกู
เฉพาะฉากนี้
เป็นลิเกคนเดียวนะครับที่ขากางเกงเลยหัวเข่านะครับ
นี่ เราเป็นผู้ชายอก